กินอยู่กับปากลำบากอยู่กับท้อง กินเพื่ออะไรก็ต้องใช้สมอง
มาดูมารู้ความจริงกัน เรื่องราวอาหารที่เราทาน เพื่อสุขภาพดีที่เราต้องการมาเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันไหม ทราบแล้วเปลี่ยน
ทราบแล้วเปลี่ยนกับอาหารมันที่ทำให้อ้วนลงพุงพร้อมกับผู้ร่วมรายการที่ดูแลด้านอาหารของเด็กนักเรียนโดยตรงทีมคุณครูพ่อครัวแม่ครัวโรงเรียนวัฒนาพฤกษาจังหวัดนนทบุรีนำทีมโดยคุณจอยนฤมล ส่วนกูรูผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราท่านแรกอาจารย์สง่าดามาพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ท่านที่สองรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุกนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ อาหารมันต้องลดเพื่อสุขภาพที่ดีไปทราบแล้วเปลี่ยนกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่โภชนาเกมเกมเพื่อโภชนาการกับรายการทราบแล้วเปลี่ยนครับ แน่นอนครับทราบแล้วเปลี่ยนเรามาพร้อมกับข้อมูลสาระดีๆเพื่อสุขภาพที่ดีโดยเฉพาะนิสัยการกินครับและที่สำคัญคือเราต้องมุ่งเน้นไปที่เด็กๆโดยเฉพาะวันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันนั่นคือเรื่องราวของโรคอ้วนโรคอ้วนนี่มันน่ากลัวใช่ไหมครับ
โอ้โห ตอนนี้โรคอ้วนนะคุณเอิร์ธกำลังเป็นปัญหาสุขภาพของคนไทย
ครับ
เราพบว่ามีคนอ้วนในเมืองไทยเนี่ยเยอะมากเลยครับ
ครับผม
สิบเจ็ด ล้านคน
โห
และกำลังจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน อ้วนมีข้อเสียตรงที่ว่าอ้วนทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ไขมันในพุงที่อ้วนขึ้น ที่เรียกว่าอ้วนลงพุงเนี่ยนะครับ มันจะละลายออกสู่กระแสเลือดทุกคืนทุกวันเลย
อืม
ทำให้ในกระแสเลือดเรามีไขมันสูงตลอดเวลา
ครับ
แล้วไขมันที่สูงขึ้นโดยไม่ยอมลด เนื่องจากมีตัวแหล่งส่งน้ำมันออกจากพุงนี่เอง ทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
แต่เพราะว่าทีนี้หลายคนยังสงสัยครับไอ้คำว่าภาวะอ้วนลงพุงนี่มันแค่ไหน
วิธีง่ายๆที่ช่วยให้รู้ว่าอ้วนลงพุงหรือเปล่าก็ด้วยการวัดพุงเส้นรอบพุงต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองวิธีวัดก็คือวัดรอบพุงผ่านสะดือหน่วยเป็นเซนติเมตรเช่นถ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเมื่อหารสองแสดงว่าจะต้องมีเส้นรอบพุงไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรต้องหมั่นวัดรอบพุงเป็นประจำท่องไว้ให้ขึ้นใจเส้นรอบพุงต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง แล้วเราก็ชวนผู้ร่วมรายการลองวัดพุงครับมาดูกันว่ามีใครเกินบ้างหรือเปล่า
วัดวัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนั่งลงนักเรียนนั่งลง แล้วก็สารภาพมาตามตรงใครอ้วนบ้างยกมือ
แม่ผู้ร่วมรายการของเราส่วนใหญ่รอบพุงเกินครับเหมาะแล้วครับที่จะมาทราบแล้วเปลี่ยนกับเรา
ถ้าพุงใหญ่เกินความสูงหารสองมันบอกทางด้านคลินิกว่ามีความเสี่ยงการเกิดโรคเช่นเบาหวานความดันหลอดเลือดสมองตีบตันอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ
เรียกว่าเบาหวานและคะน้า
<laughs> ซึ่งต้องถามซึ่งต้องถามอาจารย์สง่าครับว่าไอ้ความอ้วนต่างๆเนี่ยมันมาจากอะไรเป็นหลัก
โอ้แน่นอนที่สุดครับพฤติกรรมชัดๆเลย
เออฮะ
อย่าไปโทษสามีทำกับข้าวอร่อย กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
นั่นก็คือเรื่องอาหารการกินกินมันๆ
กินมันมัน หวานหวานกินแป้งเยอะกินผักน้อยขี้เกียจออกกำลังกาย
อืม อาหารมันๆหลักๆเลยเราจะนึกถึงอาหาร
ใช่เลย
ทอดนะครับผมนี่คือขนาดเฉพาะตัวเรานะเป็นผู้ใหญ่เป็นคุณครูเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ครับและทีนี้เด็กๆล่ะถ้าถามถึงเมนูโปรดเขามีอะไรบ้างแล้วเมนูเหล่านั้นเสี่ยงกับความอ้วนหรือเปล่าไปดูกันครับ
ทราบแล้วเปลี่ยน มันอยู่รอบตัวเรา ไขมันที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันนั้นปะปนอยู่ในอาหารทั้งคาวและหวานแทบทุกจานก็ว่าได้ อย่างเช่นข้าวมันไก่ทอดที่มีน้ำมันแฝงอยู่มากมายทั้งในข้าว น้ำมันที่ใช้ในการทอดไก่ หรือจะเป็นไขมันที่อยู่ในหนังไก่ ข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เห็นเห็นก็น้ำมันใช้ทอดหมูกรอบแล้วก็ไขมันที่มาจากหมูสามชั้น ซึ่งถ้าหากไม่ฝึกคิดก่อนกินไว้บ้างก็อาจทำให้เรารับไขมันเข้าไปในร่างกายมากเกินความจำเป็นโดยไม่รู้ตัว แล้วยิ่งถ้าเผาผลาญไม่หมดก็จะถูกเก็บสะสมและแสดงผลออกมาทางขนาดของพุงและน้ำหนักตัว จากการสำรวจอาหารยอดนิยมของเด็กๆพบว่า
ข้าวขาหมูครับชอบมาก ข้าวไข่เจียวครับ ข้าวมันไก่ครับ
ชอบตรงไหนของข้าวมันไก่ฮะ
หนังครับ เพราะมันอร่อย ข้าวมันไก่ครับ
ทำไมล่ะครับ
มันหวานหวานมันมันๆครับ
เราจะนำอาหารจานโปรดของเด็กๆมาทำการทดลองง่ายๆเพื่อให้เห็นไขมันที่แอบซ่อนอยู่ในเมนูเหล่านั้นกัน เมื่อนำข้าวมันไก่มาอุ่นในไมโครเวฟ น้ำมันที่ใช้ในการหุงข้าวก็ปรากฏตัวออกมาแบบนี้ นี่คือต้มขาหมูหน้าตาดีดูเหมือนไม่มีไขมัน แต่เมื่อถูกทำให้เย็นจะเห็นไขมันจับตัวกันเป็นวุ้นโอ้โหไขมันทั้งนั้น นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของอาหารมันๆจะเห็นได้ว่ามันน่ะอยู่รอบตัวเราจริงๆ
ทราบแล้วเปลี่ยนรู้ดูทำคำถามรู้ครับ เรามีอาหารให้ทั้งหมด สาม อย่างครับ นั่นคือไข่เจียว สะโพกไก่ทอด แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ มาพร้อมกับน้ำมัน สาม ปริมาณด้วยกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช้อนชา หนึ่งร้อยห้าสิบ ช้อนชา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ ช้อนชา และคำถามครับ ถ้าเรารับประทานอาหารเหล่านี้ หนึ่ง เดือนจะได้รับปริมาณน้ำมันเท่าไหร่ ให้จับคู่ให้ถูกต้องนั่นเองครับอ่า
เดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่งก่อนนะคะ
ใช่
ไขมันที่พูดถึงเนี่ยจะนับรวมเฉพาะไขมันที่ทอดหรือไขมันที่เกิดจากผลิตภัณฑ์ด้วยอะคะ
รวมทั้งสองอย่างเลยครับ
คือทอดแล้วก็ดูดเอามา
อ่า ด้วยครับผมนะครับแล้วก็ไขมันที่อยู่ในตัวมันอยู่แล้วอ่ะ
คือกำลังคิดว่าไก่ไก่สะโพกมันน่าจะมีไขมันบ้างในตัวมัน
รวมอยู่อืม
เออดูเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกินไก่ทอดยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่บ้างอ่ะจะว่า จะว่าน่าจะเยอะเนาะ
<laughs> อ่าฮะ
แต่ถ้าถามจอยนะ จอยคิดว่าเฟรนช์ฟรายมาก
อืมเพราะว่า
เพราะว่ามันมีหลายอันแล้วกินทีเรากินเยอะไงคะ
เอ่อตัวเองวิเคราะห์ออกมาว่าไก่เนี่ยนะคะมันจะต้องใช้ทั้งน้ำมันทอดมันมีน้ำมันในตัวของมันทุกอย่างมันรวมอยู่ในนั้นน้ำมันว่ามากกว่า
อ๋
อืม
พามากที่สุดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะเฟรนช์ฟรายนี่เวลาที่เขาจะมาทำอย่างนี้เขาต้องไปอบเนยในนั้นก็จะมีเนยอีกก็พอเวลาทอดก็มีน้ำมันอีกอะค่ะเยอะ
อ
เยอะที่
ที่สุดนี่คิดว่าจะเป็นไก่ทอดกับเฟรนช์ฟราย
เออแต่อย่างหนึ่งคือเฟรนช์ฟรายเวลาทอดใช้น้ำมันเยอะจริงแต่น้ำมันมันก็จะยังอยู่เยอะอย่างนั้นหลังจากที่มันตักขึ้นเนาะ
ครับผม เออ ครับผมนะครับ อ่ะวิเคราะห์แล้วเรียบร้อยได้เวลาเลือกคำตอบครับ
เอาเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
ค่ะก็ตามด้วย
อันนี้ไก่
ไก่
ไก่
สะโพกไก่ทอดแล้วก็
ทอดและไข่
ไข่
ไข่
เจียวโอเ
เจียว
เจียว
คมั่นใจนะ
หูแต่มันดูดิ
นี่หนึ่งร้อยยี่สิบช้อนชาใช่เฟรนช์ฟรายหรือเปล่าเฟรนช์ฟรายไหม
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย
หนึ่ง สอง สาม เย้ แล้วทีนี้สองตัวนี้แหละครับ ห้ามผิดเลยดูที่ไก่ทอดก่อนครับ
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดไหม
ไก่ทอด
และ ไข่เจียว
ถ้าเรากินอาหารเหล่านี้หนึ่งเดือนจะได้รับปริมาณน้ำมันดังนี้เฟรนช์ฟรายได้รับน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบช้อนชาไข่เจียวหนึ่งร้อยห้าสิบช้อนชาสะโพกไก่ทอดหนึ่งร้อยแปดสิบช้อนชา
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยอาหารสามอย่างเนี่ยที่เราเลือกมานะครับรวมทั้งน้ำมันที่น้อยที่มากที่มากที่สุดเนี่ยมันคือสุดยอดความสยอง ของอาหารที่เด็กๆไทยชอบกินมาแล้วมารวมกันนะครับเฟรนช์ฟรายนี่น้อยที่สุดเนื่องจากว่าวัตถุดิบจริงๆมันเป็นพืช วัตถุดิบเริ่มต้นมันไม่มีไขมันมากนะอันที่สองคือไข่
เมนูประจำบ้านเลย
เมนูไข่เจียวนะครับเพราะว่าเรามีการตีจนทั้งไข่ขึ้นฟองซึ่งมีสเปซมีช่องว่างในระหว่างเนื้อไข่แยะ ตัวไข่เองก็มีคอเลสเตอรอลมีไขมันอยู่แล้วระดับหนึ่งบวกการทอดซึ่งมันดูตอนน้ำมันเข้าไปแยะจึงได้เป็นสยองระดับเบอร์สองนะครับ ส่วนสยองเบอร์ที่สาม คือเน้นว่าทุกอันสยองหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีเนื้อน้ำมันเนี่ยอยู่ในแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อของของน่องไก่วัตถุดิบพื้นฐานมีไขมันมากอยู่แล้ว
ค่ะ
บวกการทอดซึ่งมีการดูดน้ำมันเข้าไปอีกจึงเป็นสองประเด็นที่ทำให้น่องไก่เนี่ยเป็นสยองสุดๆนะครับ
ลองนับปริมาณนะย้ำกันอีกหนึ่งรอบนี่คือรับประทานกันแค่แบบด้วยชิ้นเท่านี้นะครับต่อเดือนได้เท่านี้ เท่านี้ผมนี่คือปริมาณที่เกินเพราะว่าจริงๆแล้วในแต่ละวันเนี่ยเราควรได้รับปริมาณน้ำมันที่พอเหมาะเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินหกช้อนชา
วันละ
นิดเดียวต่อวันนะครับ
วันละนะ
แต่โลกแห่งความเป็นจริงเราไม่ได้กินเฉพาะไก่ทอดในแต่ละมื้อและแต่ละวัน
กินอย่างอื่นร่วมด้วย
ยังได้น้ำมันอย่างอื่นอีกมหาศาลนี่เฉพาะไก่นี่เฉพาะไข่เจียวนี่เฉพาะเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายกินเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเป็นหรือเปล่าต้องกินกับไก่ทอดงั้นเอาน้ำมันสองขวดนี้มารวมกันซะ
อีกอย่าง
แล้วก็ไหนจะหลายชิ้นอีกใช่ไหมครับ
ไม่เอิร์ธที่อาจารย์กลัวที่สุดบอกเฟรนช์ฟรายน้อยที่สุดก็เลยจะกินเฟรนช์ฟรายใหญ่เลย
ไม่ได้นะนะครับนะครับผมซึ่งซึ่งวันนี้นะครับที่มาบอกก็คือไม่ได้หมายความว่าอันไหนดีสุดแล้วก็ควรรับประทานและสิ่งที่ควรรับประทานคืออะไรครับอาจารย์
ไม่ได้ เออ ถูก สิ่งที่ควรรับประทานเหรอ
ทางออก
ถ้าไม่อยากกินพวกอาหารมันๆมากๆสิ่งที่อันหนึ่งคือต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภททอดและ
ผัก
ผัด และอาหารที่มีเนื้อสัตว์ที่มีติดไขมันพยายามกินอาหารประเภทอบอบต้มต้มย่างย่างนึ่งนึ่งยำยำ
ค่ะไก่
ยำยำผักนะไม่ใช่ยำคอหมูย่าง นะ
จากข้อแรกครับผมนะครับเราได้ทำความรู้จักกับไขมันซึ่งไอ้มันเนี่ยมันอยู่รอบตัวข้อนี้ครับเราจะเจาะลึกมากยิ่งขึ้นมันยังมีไขมันตัวร้ายถ้าเรายิ่งเจาะลึกที่เรียกว่าไขมันทรานส์ไขมันทรานส์คืออะไรไปทำความรู้จักกันครับ
ทราบแล้วเปลี่ยน ตอนไขมันทรานส์ไขมันวายร้าย สวัสดีครับทุกคนผมคือไขมันที่มีอยู่ในอาหารชนิดต่างๆที่สำคัญเด็กๆและผู้ใหญ่หลายคนชอบกินผมมากๆเลยครับสังเกตง่ายๆว่าถ้าใครมีหุ่นอวบๆอ้วนๆนั่นแหละแฟนคลับของผมเลย วันนี้ผมมีญาติคนพิเศษที่ทำให้คุณอึ้งทึ่งกับความไร้กาจของเขามาแนะนำด้วย เขาคือไขมันทรานส์ หลายคนอาจจะไม่รู้จักเขาแต่ถ้าผมบอกว่าเขามีอยู่ในคุกกี้เค้กหรือไม่ก็โดนัท นั่นแน่เริ่มคุ้นๆหรือรู้จักเขาขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ไขมันทรานอย่างฉันคือไขมันที่เกิดจากกระบวนการแปลงสภาพไขมันจากพืชให้กลายเป็นของแข็งหรือกึ่งเหลวโดยการเติมฟองอากาศจากไฮโดรเจนลงไปในน้ำมัน ฉันมีอยู่มากในเนยเทียมหรือที่เรียกว่ามักการีนและก็ในเนยขาวและฉันยังได้รับตำแหน่งไขมันที่มีอันตรายกับร่างกายสูงที่สุดสูงกว่าไขมันจากสัตว์หรือที่เรียกว่าไขมันอิ่มตัวซะอีกเจ๋งไหมล่ะ อาหารประเภทขนมอบคุกกี้เค้กพายหรือไม่ก็โดนัทซึ่งนิยมใช้เนยเทียมและก็เนยขาวเป็นส่วนผสมเพราะช่วยทำให้อาหารมีกลิ่นหอมมีความคงตัวสามารถเก็บได้นานโดยที่ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนอีกทั้งเนยเทียมก็ยังมีราคาถูกกว่าเนยแท้นี่แหละคือที่อยู่ของไขมันทรานส์อย่างฉันนี่ <laughs> เพราะอะไรฉันถึงได้รับตำแหน่งไขมันที่อันตรายต่อร่างกายมากที่สุด นี่คือความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ เพราะฉันน่ะทำให้คอเลสเตอรอลชนิดเลวในเลือดก็พวกที่ทำให้เกิดโรคต่างๆเพิ่มมากขึ้น แถมทำให้คอเลสเตอรอลชนิดดีในเลือดคือพวกที่มีประโยชน์ลดลงด้วยนะ ซึ่งคอเลสเตอรอลชนิดเลวนี้จะนำคอเลสเตอรอลเข้าสู่ผนังหลอดเลือดแดงเกาะติดกับผนังหลอดเลือดไว้ หลอดเลือดแดงจะแข็งแล้วก็ตีบตันทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจซึ่งส่งผลต่อการทำงานของหัวใจและก็ระบบเลือดทั่วร่างกายไร้กาจใช่ไหมล่ะ ระวังฉันให้ดีๆพยายามหลีกเลี่ยงหรือกินฉันให้น้อยที่สุดเพราะฉันเตือนแล้วว่าไขมันทรานส์อย่างฉันน่ะคือไขมันวายร้ายตัวจริง
ทราบแล้วเปลี่ยนรู้ดูทำคำถามดูครับ ให้เรียงอาหารที่มีไขมันทรานส์ครับจากน้อยไปมากให้ถูกต้องจากสามเมนูดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือโดนัทโรยน้ำตาลหนึ่งชิ้นนักเก็ตห้าชิ้นแล้วก็เวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตสามชิ้นด้วยกันเชิญครับ อ่า
ช็อกโกแลตนี่มันจะมีส่วนผสมของมาการีนนะคะไอ้มาการีนเนี่ยมันจะมีพวกไขมันทรานเยอะ
ค่ะ
แล้วก็โดนัทเนี่ยโดนัทมันก็มีเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะใส่พวกมาการีนนะนักเก็ตนี่มันเป็น เนื้อไก่เนาะเนื้อไก่ คิดว่าที่มากที่สุดน่าจะเป็นโดนัทนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นมากสุด
มากสุดโดนัท
มากที่สุด
ไหนครับว่าโดนัทคะ อ่าโดนัทมากสุดนะ อ่ามากสุด
ถ้าพร้อมแล้วได้เวลาเรียงคำตอบครับ
นี่เรียงแล้วนะ นี่ ที่สอง
เออ
อันนี้
อ่า โอเคขอให้โชคดีครับ งั้นเรามาดูมากสุดอะว่าใช่โดนัทหรือเปล่าครับ โดนัทไหม โดนัทไหม และ โดนัท อ่ะนักเก็ตครับ นักเก็ตไหม และ เวเฟอร์ครับ
การเรียงอาหารที่มีไขมันทรานส์จากน้อยไปมากที่ถูกต้องคือเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตสามชิ้นมีไขมันทรานส์น้อยที่สุดต่อมาก็นักเก็ตห้าชิ้นส่วนโดนัทโรยน้ำตาลหนึ่งชิ้นมีไขมันทรานส์มากที่สุด
ไขมันทรานส์คือไขมันชนิดที่มนุษย์เนี่ยไปจัดการกับโครงสร้างโมเลกุลของไขมัน โดยเริ่มจากไขมันน้ำมันพืชซึ่งเราเห็นว่าเป็นน้ำเหนียวๆอยู่ในขวด มนุษย์ต้องการใช้ให้มันเป็นของที่แข็ง เป็นเนยเทียมก็เลยไปใส่เอาแก๊สไฮโดรเจนเข้าไปมีผลทำให้มันเปลี่ยนสภาพจากของเหลวเป็นของแข็งแล้วมาใช้ในการปรุงอาหารครับแต่ทำวิธีอย่างนี้เองนี่มีผลทำให้โมเลกุลของไขมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างไป จนกระทั่งร่างกายเราไม่รู้จัก ตั้งชื่อว่าเป็นทรานส์ มีวิธีอื่นเหมือนกันครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแบบนี้เช่นเราออกไปทอดในน้ำมันที่ความร้อนสูงๆทอดนานๆอ่าอย่างนี้เป็นต้นหรือทอดน้ำมันใช้ซ้ำ วันนี้ทอดแล้วไม่ทิ้งพรุ่งนี้เอามาทอดซ้ำอีกก็ทำให้น้ำมันโดนความร้อนหลายวันต่อเนื่องกันจนกระทั่งโครงสร้างเปลี่ยนแปลงไปหมด
ประเภทขี้เหนียวอ่ะ
งั้นเราลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่าในแต่ละเมนูเนี่ยมันมีปริมาณไขมันทรานส์เท่าไหร่นะครับอย่างตัวนี้เวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตที่บอกว่าน้อยสุดเนี่ยมันมีปริมาณหนึ่งร้อยสิบเก้ามิลลิกรัม
ครับ ครับ โอ้ที่น้อยเพราะว่ามันมีมาการีอยู่ในเฉพาะช็อกโกแลตไอ้นั้นในขนมปังข้างในเนี่ย
ในตัวเวเฟอร์
ไม่ได้ผ่านการทอดเป็นการอบนะ
มันอบ
แต่พอมาถึง
นักเก็ตครับ
นักเก็ต
ครับผมนักเก็ตห้าชิ้นเนี่ยปริมาณไขมันทรานส์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมิลลิกรัมครับ
ปรุง เท่าไหร่ครับ นักเก็ตได้ปรุงด้วยการทอดชัดเจนนะครับว่าการปรุงด้วยการทอดนั้นมีผลเสียมากการทอดนักเก็ตต้องทอดความร้อนสูงมากเลยทำให้น้ำมันที่ถูกถูกโดนความร้อนสูงเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไปเป็นทรานส์
ครับผมแล้วก็
แต่ อันนี้แน่นอนครับ
ปิดท้าย โดนัทครับผมนะครับที่บอกว่าสูงสุดมีไขมันทรานส์สองร้อยแปดมิลลิกรัมครับ
แน่นอน ครับ เพราะส่วนประกอบนี่ก็ใช้เนยเทียมอยู่แล้ว แล้วก็เอาไปทอดในความร้อนที่สูงมากด้วย
แล้วก็เป็นแป้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีผลทำให้ปริมาณสะสมของไขมันตัวไม่ดีที่ชื่อว่าทรานเนี่ยมีเยอะ นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าจากที่ผ่านมาเรายังไม่ได้รับความรู้แล้วเรารับประทานไปแล้ววันนี้พอไม่ได้รับความรู้เราควรจะปฏิบัติตัวยังไงครับ
ครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ถูกเผาออกโดยวิธีการออกกำลังกายไม่เหมือนไขมันทั่วไปเพราะฉะนั้นก็จึงต้องยอมรับกรรม เมื่อ <laughs> อยู่ในร่างกายมันก็ต้องวิ่งวนอยู่ในร่างกายจนกระทั่งร่างกายเนี่ยถูกพอกพอกพูนจนกระทั่งหมดไปนะครับ
ครับ
วิธีดีสุดคือหลีกเลี่ยงอาจารย์สง่าหลีกเลี่ยงตามวิธียังไงครับ
คือคืออย่างนี้อาจารย์หมอปัญญาครับผมตะเวนไปหลายประเทศแล้ว
ครับ
พอพูดถึงน้ำมันทรานเนี่ยเขาสยองมากเหมือนที่อาจารย์บอกจนกระทั่งรัฐบาลเนี่ยประกาศออกเป็นกฎหมายว่าถ้าอาหารชนิดใดมีน้ำมันทรานส์ผสมอยู่ต้องระบุในฉลาก
อืม ครับ
เพื่อจะเป็นการให้ความรู้กับประชาชนในการเลือกกินณวันนี้ถึงเวลาที่รัฐบาลไทยต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังอันที่หนึ่ง
ใช่
ในเมื่อกฎหมายยังไม่ออกต่อไปนี้ถ้าเราไม่อยากได้น้ำมันทรานเข้าสู่ร่างกายเยอะๆจะต้องกินอาหารที่มีน้ำมันทรานที่เรารู้แล้วให้แต่น้อยและพยายามหลีกเลี่ยง
ย้ำกันอีกครั้งครับไขมันทรานส์มีอยู่มากในอาหารที่ใช้เนยเทียมและเนยขาวเป็นส่วนผสมเช่นขนมอบคุกกี้เค้กพายและก็โดนัทเป็นต้น
ทราบแล้วเปลี่ยนรู้ดูทำคำถามทำครับ คำถามทำในข้อนี้นะครับเกี่ยวกับวิธีการเลือกรับประทานไขมันในขนมกรุบกรอบให้เหมาะสมครับเรามีตัวอย่างก็คือในจานนี้ครับไซส์ขนาดนี้คือมันฝรั่งทอดกรอบครับอยู่ที่ไซส์ถุงขนาดกลางและคำถามครับถ้าในหนึ่งปีครับเรารับประทานมันฝรั่งทอดกรอบปริมาณวันละหนึ่งถุงขนาดกลางนี้ทุกทุกวันเราจะได้ปริมาณน้ำมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเท่าไหร่ครับระหว่างสองลิตรหรือว่าห้าลิตรครับ เออ
เวลาที่ใช้ทอดของสิ่งนี้ค่ะต้องใช้น้ำมันเยอะมาก
ต้องใช้น้ำมันเยอะมาก
มันมีแป้งด้วยปริมาณทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด
มันก็คงจะดูดเข้าไป
สังเกตจากข้อ
คิดว่าคิด
มาก
ข้อแรกที่
ว่าเป็นห้าลิตรค่ะ
ที่เราทอดเฟรนช์ฟรายหนึ่งเดือนได้
เพราะว่าหนึ่งปี
อ๋อ
ก็เยอะแล้ว
อย่างมันอย่างมันฝรั่งเนี่ยในกรรมวิธีการทำเนี่ยไปพอไปตากแห้งปุ๊บแต่ไปทอดเนี่ยมันก็จากน้ำมันเนี่ยก็ดูดซึมเข้ามา
ดูดซึม
ดังนั้นดูดซึมเข้ามาในปริมาณของน้ำมันดูดซึมเราเรารับประทานทุกวันเนี่ย
ครับ
อืม
จำนวนปริมาณน้ำมันจะมากขึ้นมากขึ้น
และคิดว่าน่าจะตอบที่
ห้าลิตรครับ
ห้าลิตรครับผมนะครับ
ห้าลิตร
ได้เวลาเลือกคำตอบครับสองลิตรหรือห้าลิตรครับ หัวหน้าทีม
เอกฉันท์สักขนาดนี้แล้วก็ใจก็คิดว่าห้าลิตรค่ะ
ห้าลิตรครับผมนี่ ควรจะได้สักข้อกลับไป <laughs> และห้าลิตรเป็นคำตอบที่ ห้าลิตรเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ของที่ทอดกรอบเนี่ยเออ มันจะต้องมีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อเนี่ยแยะ แต่แต่ว่าประเด็นคือเรากินเพลิน มันทำให้เรากินแล้วกินเยอะกว่ามาตรฐานที่ควรจะสร้างไว้นะครับข้อสองคือว่าต้องระวังด้วยว่าเนื่องจากการทอดใช้ความร้อนสูง
ครับ
ความร้อนสูงเป็นเหตุหนึ่งของการที่จะเกิดน้ำมันชนิดที่เรียกว่าทรานส์ ซึ่งร่างกายจะเป็นทุกข์มากถ้าได้รับเข้าไปเยอะๆการกินพวกนี้ต้องระมัดระวังด้วย
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขฟันธงเลยขนมกรุบกรอบวันหนึ่งนั้นเนี่ยไม่ควรจะกินเกินสองถุงแต่ถ้าไม่กินเลยก็ไม่ลดลงแดงตาย
ยิ่งดีมาก
ก็ไปกินผลไม้เนาะอาจารย์หมอปัญญาเนาะไปกิน
ครับ
กินผลไม้แทน
ผลไม้กินขนมไทยๆแทนที่มันไม่ต้องไปผ่านกระบวนการทอด
ครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเรานะครับวันนี้ได้ข้อมูลไปครบถ้วนนะครับถือว่าปริมาณทุนสร้างเสริมสุขภาพไม่เยอะแต่ความรู้ได้ไปเยอะมากเลยทีเดียว <laughs> เพราะฉะนั้นทราบแล้วต้อง
เปลี่ยน
โอ้โห
ร่วมสื่อสารเรื่องโภชนาการกับเราได้ที่ทราบและเปลี่ยน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือที่อีเมลลดพุง แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือผ่านทาง Facebook ลดพุงลดโรค
เรื่องราวมันๆนะครับได้รับความรู้ไปเยอะเลยแล้วก็รวมถึงทุนสร้างเสริมสุขภาพ หนึ่งหมื่น บาทครับเอาไปทำอะไรครับคุณจอยครับ
โครงการฉลาดบริโภคค่ะของโรงเรียนวัฒนพฤกษาค่ะนี่
อืมโอเค
ตั้งหนึ่งหมื่นบาท
นี่ และสิ่งที่ได้มากกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของความรู้ครับผมนะครับอาจารย์กับคุณหมอมีอะไรฝากปิดท้ายครับ
ยอด ครับไขมันชนิดทรานส์เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่คุณครูต้องสอนให้เด็กเข้าใจได้โดยเลือกสังเกตจากส่วนที่ปรุงอยู่ในขนมกรอบๆต่างๆนะครับว่าเขาใส่พวกเนยเทียมไขมันเทียมหรือเปล่าสังเกตว่าการทอดการผัดนั้นใช้ความร้อนสูงเกินกว่าความเป็นจริงในระยะเวลาที่นานหรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เกิดทรานส์และเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วยากที่เราจะจัดการกับมันได้ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับผมอาจารย์ละครับ
แล้วพอถึงกินน้ำมันเยอะมันก็อ้วนรู้ได้ยังไงว่าตัวเองอ้วนเราต้องมันวัดรอบ ถ้าวัดออกมาแล้วต้องเอาส่วนสูงไป
หารสอง
และนอกจากข้อมูลที่วันนี้ได้ในรายการนะครับคุณผู้ชมยังสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับเข้าไปได้เลยที่ Facebook นะครับ search คำว่าลดพุงลดโรคนั่นเองนะครับแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับกับทราบและเปลี่ยนโภชนาเกมเกมเพื่อโภชนาการสัปดาห์หน้าครับผมยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจยิ่งโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ชอบให้เด็กๆรับประทานหวานๆอาหารหวานๆหน้าโรงเรียนมีอะไรจะต้องระมัดระวังบ้างติดตามสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูมารู้ความจริงกันเรื่องราวอาหารที่เราทานเพื่อสุขภาพดีที่เราต้องการมาเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันไหม ทราบแล้วเปลี่ยน